Well,
ขึ้นโซนิกของแบนชีได้ นะ
I don't know if it's a good plan, but it is a plan.
เดี๋ยวจะไหวกันไหม เอาถังเอาถังแก๊สสิบสามถังโอ้โห
We're gonna have to gas it up before we haul ass.
อะไร
ไอ้กล้องไหนวะ
เนี่ย
Let's get this car gassed up.
แถวเนี้ย จัดมาตรงไหนก็จัดเดี๋ยว
ว้าวว้าวว้าวโอ้โห
เล่นเลยอย่างนี้
โอ้โหสวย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 ดีมากดีมาก
Hello bitch
ฮัลโหลเบียร์
เล่น กูเล่นกูเล่นกูเล่น
Ammo.
เหี้ยยิงตายก่อน
หาถังน้ำมันก่อน
กูเล่น เฮ้ยผมว่าผมยืนซุ่มแถวเนี้ยคุณไปหยิบคุณไปหยิบถังเลย
อ่าฮะ
โอ้รอบนี้น่าจะนาน
ยูเก็บพวกกูก่อน
นานเวอร์
เก็บพวกกู
เก็บใครนะ
เก็บพวกกูไอ้โฟกัส
โฟกัสนะได้
เล็งเป้าหมายไว้ที่มันตัวเดียว
แม่ โยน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 
ทุ่มลงไปทุ่มลงไป
ทุ่มลงไปโอ้โอ้ อ้าวอ้าวโอ้โห บอกเป็นเป้าหมายก็เป็นเป้าหมายกันจริง
น่าช่วยได้ก่อนนะ
Got it.
ครับผม
ๆครับผม
ครับผม ปรับแม่งเลย
I'm reloading. Boy, I'm not gonna let you fall.
เออ แต่ตรงนี้หมดแล้ว
เนี่ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันรอมันไป และ
Got it. Come on.
ไอ้ชาเจ็บจับ
เอาแบบนี้ดีกว่ามั้ง
โอ้ย
I got this one. Come on. Come on.
เอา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 
อดอดแดง
อะไรเนี่ย
อดแดงอดถุย
อดแดกเบย
ถุยระวังบอลนี้ไอ้คน
มากันแล้วด้วยโอ้โอ้โหโอ้โห
แหลมโคตร
Not again. Hang on, baby. I'm not gonna let you fall.
กันไว้ลูกไอ้สองตัวนั้น
โอเคเลยเบียด
Reloading.
กระโดดตรงนี้นี่ตรงนี้กระโดดได้โอ้ยอย่าลืมนะฮะมี health pack นะฮะข้างล่าง
I'm reloading.
มหาศาลครับ
โอ้ย
Reloading.
เชิงไหมลูก
โฮโล
อ้าวโอ้โห โอ้โห เงียบกริบ โอ้ยมีทางนี้นะ
มันต้องปืนนี้นี่
มุกเกนมาแล้วมุกเกน
อะไรนะ
เฮ้อ
มุกเกน
What
เยส
Got it.
เพลงเพราะจังเลย
เฮ้ยอ่าเอาไปเอาไปเอาไป
อุ้ย
มีอีกสอง ถังโอ้ โห
I got this one.
ได้มูเกนใช่ไหมมาเรามาสู้กันเลยมา
<laughs> ล้มแล้ว
ปันปันไว้ติดอะดรีนาลีนเนี่ย
โอ้โหโอ้ย
วิ่งแข่งกับกูเปล่า
เฮ้ย โอ้ย Charger โอ้ยเอ้ยทำไมมันไปอยู่บนนั้นวะ
กันนายใส่อะดรีนาลีน
ใส่ใส่อะไร ว่า
วิ่งแบบปอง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 
หิวกันแล้วตอนนี้
เฮ้ยแล้วใครโยนมาตะแม่นใช่
<laughs> เราเองเราเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหยิบเดี๋ยวไปหยิบ
ครับเกมเข้าสู่ผัด
โอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยวะ
อืม
Hey, wait a second. I gotta heal.
เฮ้ยขึ้นสูงไป
เพลงมาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหนวะเนี่ยโหอยู่บนนู้นเหรอ กำขึ้นไปสูงไป คืออะไรเนี่ยโอ้ย
ไหนวะ เจออะไรเฮ้ย ลงมา
อ้าวโอ้ย จะสวย
Fuck off and leave me alone
สวยไปไหนเนี่ย
โอ้ยกูเสียง
ขึ้นทางไหนวะ
โอ้ยใจเอือ
โอ้ย
เออ เออ
ติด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 
Shut up and heal me.
ชนะแมน TV
เอาอุ้ย
โคตรเหี้ย
Baby can't have you. Come on.
เดี๋ยวครับเอง
จับมัน
โอ้
ย้ายไปจับได้
เชี่ยแล้ว มากันเต็มเลย
เอาขอบคุณที่เตือน
You be okay.
ดูครับต่อหน้าเลยฮะ
เติมน้ำมันด้วยจ้าเติมน้ำมันด้วย
Reloading.
Hello bitch
โอ้โหโอ้โห
โอ้โอ้เติมไม่ได้โอ้ยสัตว์มึงมึง ใจเย็นๆ
ไม่เลย
อืม
ไม่เป็น
มากันเต็มเลยอุ้ย
I got this one.
ยก ยกเลย
สวัสดีโฟกัส
อ้าวโอ้โห มาสักไกลเลย
รับ
เออ
โอ้โห
ได้
สวยสวยสวย
โอ้โห โอ้โห งานเข้าแล้วจ้างานเข้าแล้วจ้า
โอ้ย ขาหัก
For the love of God, someone help me!
โยนไม่แม่นขาหัก
ใจ ใจอยู่ตรง
ใจนั่นเนาะ
เกลือเกลือเกลือ
โอ้
พึ่งแต่บอทแล้วตอนนี้
ว้าว ไม่เลิกครับมึงไม่เลิก
ช่วยเขาด้วย
ไม่เลิกไม่เลิก
เขาจะตายแล้ว โอ้โหนี่รอเลยเหรอเนี่ย
ไอ้ก็ is coming
โอ้โหย ยิงมันลูก
Got time for this, man.
ตาย
ยิงมันลูก เราเห็นอยู่ยิงมัน
อ๋อไอ้นี่ก่อนแล้วกัน เราไปกับกูนี่แหละ
โอ้โห โอ้โหสวย แทงยังจะมาอีกเหรอ
Reloading!
โอ้โห
ไอ้กล้อง
ตาดังจะไม่รอด
อย่ามากระทืบหนู
ตาย
<laughs> รู้สึกข
โอ้ย
จีจีจ้าจีจี
ตรงไหน
กระดึบกระดึบไป มันช่วยแล้วอือ
Cover me. I'm going to patch myself up.
อือ
กระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบ
Oh, yeah, that's what I
เร็วเอาตัวนั้นได้แล้ว
ำแบบนี้เลยกัน
เอ๊ะ ละ
เอ้ยโดนล่อมาแล้ว
ละ
เอาเลย
เพลงแม่งโคตรเพลงก็ได้แล้วหน้ามืดแล้ว
ขึ้นมา ล้างมือ
เย็ดเย็ด
เออเล่นกูเล่น
เย็ดโอ้โห อ้าย
กูเล่น
เล่น
ยอดเลยเฮ้ยทำไมมัน
แต่แบบ
อืม
อ๋อ
เล่น
หกถังนะครับผม
อบถัง
หกถังนะฮะ
ลุงงี้ไปเติมดีกว่า
ดิวไปด้วยกันนะ
หมดแล้วใช่ไหม
Check it out, man. That's Jimmy Gibbs Junior
โอ้รอบนี้นานโคตรอ่ะ
Got a picture taken with
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดแป๊บนึง
stock car.
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวใหม่ใหม่
วันดี
ไปกันเถอะ
ขอกูดูกันก่อนแป๊บนึง
ไปด้วยไปด้วย
Anybody got any ideas?
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
รีบเต้น
ไปด้วย
รู้เลยว่าอยู่บนลิฟต์กับเราเนี่ย
รีบแดง
สมบัติได้ถึงพลังงานบางอย่างยิ้ม
อาจจะมีพลังพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้
ยิ้มทำไม
เราจะอมไม้ทั้งอันเลยดีไหมเนี่ย
It's a plan.
โอ้ ของน่ากลัว
Plan.
สัมผัสได้ว่าเขาอยู่กับเรา
The gas tanks will probably be empty.
เจนเห็นค่ะ
ไม่ต้องพูดมาก
โอ้ย
<laughs> ตีเพื่อนทำเชี่ยอะไรวะ
Seriously.
Find some gas, guys.
ได้อะไรนะ
โอ้ยอะไรนั่น โอ้ยอะไรนั่นอ่ะ
อุ้ยอะไรน่ะ นั่นนี่คนเละ นั่นนี่คนเละ
ก็เอาไปก็โอ้ย
โอ้ย
การ
ทั้งแดกทั้งดึง
อารมณ์
นี่มันอารมณ์ล้วน
ไปชั้นสองนี่กัน
ไม่ได้แค้นนะแต่เนี้ยอารมณ์ล้วนๆ เราไม่มีความแค้นส่วนตัวต่อกัน
ๆทางไหนใกล้สุดเว้ยทางไหนใกล้สุดเว้ย
ไปบนชั้นสองนี้
ไปสิ
มันนี่ตอนเราเข้ามา เออ เออ
เออ
บันไดนี่หว่า
เออ
บันไดได้หรอ
คนละอันครับ โยนลงไปด้านล่างเลย
โอเค
โอ้ย
อืม
ไปยิงกูกูยิงนี่
ไม่ถึงว่ะแม่ง
นั่นเหรอตรงไหน
แล้วมันไม่ถึงไง ชิบหายแล้ว
เก้าโมง
โอ้ยโดนไม่
ปิ๊กเป็นที่โกง เพื่อนอาบหน้าแล้วเบอร์เซิร์กเหรอ
เอาเฮ้ย
เก้าโมงเก้าโมงเก้าโมงเก้าที่ออน ทำไม
Reloading! Incoming!
โอ้ยโอ้ยใครชนวะ
เย็ด
อ้ายเร็ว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 
ตอนนี้ชั้นสองครับ
โอ้ยสามแล้วสามแล้ว
แล้วครับผม
<laughs>
อย่าให้มันมามุกเกมกับพวกเราเฮ้ยรีบรีบเลย
ทำไมเพลงมันเริ่มมันขึ้นเลยวะ
เฮ้ยก็ก็
โอ้ยบักบัก <laughs> ติดประตูคืออะไร
แต่แล้วมุกเกมมุกเกมแล้ว
ทำเพลงมันมันมันวะอ้าวสวย
โอ้เวนเหอะ
วิ่ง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 
เย็ด
ยังไม่ทันตัวเองเลย
เก้า
Oh, thanks for that.
แล้วที่ เจ๊โก
เยโด ลุยเบยลุยเบย
เจ๊โก
โอ้
อู้ <laughs> อู้
เจ โก หนึ่งคนก่อนแล้วครับ
ลุยมันลุยมันลุยมัน ไม่ต้องโยนหินหรอก เอาเลยเอาเลยเอาเลย hunter เอกจัดการข้างหลังแล้ว
ทำครับ
ตีเลยตีเลยอีกสองคนอีกสองคนตีเลย
มาที่
ตายแล้ว
ตีเลยตีเลยตีเลย
โอ้ย
เช็ด
เดียวเดียว เดียวเดียว
อืม
ตายเลย
โอ้ย
แต่แดดีเดเดเด
เจ๊โก
เย้
เมื่อกี้แสดงว่าปล่อยมันเร็วเกินไปใช่ไหม
อืมอืม
บอกเลยว่าโปรมาลีกันไม่อยู่
โอ้ ไม่ไหว
โคตรดี
เยอะจัด
คะแนนโคตรเยอะ